สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้แบงค์นะคะก็จะมาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆชาวโสดธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะธาตุไฟนะคะก็คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะสำหรับการทำนายนะคะเป็นแบบ general reading นะคะ หน้าไพ่อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้รับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ และดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มที่ energy นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุไฟในอดีตนะคะ ว่าเพื่อนๆผ่านอะไรหรือเกิดอะไรมาบ้างนะคะ Uh, Three of Pentacles Two of Swords นะคะ The Hierophant และ The Empress นะคะสำหรับอดีตนะคะที่ผ่านมาใบแรกนะคะได้พลังงานของสามเหรียญนะคะแบงค์คิดว่าที่ผ่านมาเนาะนะคะ เพื่อนๆนะคะน่าจะ ได้ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะเหมือนได้เรียนรู้เนาะหรือว่าศึกษานะคะดูใจกับใครสักคนหนึ่งแหละเพราะว่าสามเหรียญมันคือไพ่แห่งการเรียนรู้นะคะสักคนหนึ่งแล้วเพื่อนๆก็อาจจะได้อาจจะได้ไปพบเนาะได้ไปพบปะนะคะได้เจอตัวตัวตนจริงตัวเขาแล้วก็ได้นะคะในอดีตเนาะหรือถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนๆคนโสดที่อาจจะรอคนรักเก่าหรือว่าคนที่คุยกันหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนาะอาจจะเหมือนกับติดต่อสื่อสารมากับตัวเพื่อนๆเนาะเพื่อจะมาพูดคุยนะคะอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามาปรับความเข้าใจกันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ มีในเรื่องของประเด็นคนรักเก่าหรือคนคุยที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่แบงค์รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนาะนะคะเพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้เกิดเหมือนมีเรื่องของความลังเลใจหรือว่ามีสิ่งที่ต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นปัจปัจจัยเนาะที่แบบเข้ามามีผลกระทบอะค่ะมันยังเป็นแบงค์คิดว่ามันยังเป็นพลังงานของสามเหรียญอยู่ก็คือมันเป็นปัจจัยที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องปัจจัยที่สามนะคะเป็นได้ก็คืออาจจะมีในเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวเอ่ เรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้เนาะนะคะที่เข้าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นบุคคลที่สามในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้เหมือนมันมีความลังเลที่มันต้องตัดสินใจอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกเลือกระหว่างอะไรงานกับความรักเออหรือว่าเงินกับความรักครอบครัวกับความรักหรือเป็นการลังเลนะคะหรือมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะในความในอดีตของเพื่อนๆนะคะที่อาจจะต้องมีคนต้องเลือกระหว่างคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นะคะอืม นอกจากนี้นะคะบางท่านนะคะในอดีตเนาะนะคะเนื่องจากอาจจะมีในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนาะหรือว่ามันเป็นการจบไปแล้วก็ได้นะคะเอ่อแบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะก็เหมือนกับใช้ ใช้ธรรมะอะค่ะเข้าเข้าข่มจิตใจอาจจะเป็นในลักษณะของการปลงเออโอเคความรักความสัมพันธ์มันมันไม่ดีไม่เป็นไรนะคะหรือว่าจะเป็นไปได้บางท่านนะคะอาจจะ ไปขอพรก็ได้เนาะไปวัดทำบุญต่างๆนะคะไปขอพรนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนะคะเพื่อให้เออจะได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะเจอคนที่ดีนะคะก็เป็นได้เหมือนกันแต่แบงค์รู้สึกว่าเออเพื่อนๆนะคะในอดีตอ่ะเออน่าจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะเพราะมีพลังงานของ The Empress เนาะอืมแบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะเหมือนกับพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะอาจจะแบบว่าหันมาดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยนะคะออกกำลังกายหรือว่าเรื่องของการแต่งตัวเปลี่ยนลุคอะไรต่างๆนะคะให้ให้ดีขึ้นให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมีความสุขกับตัวเองนะคะนอกจากนี้นะคะบางท่านอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะหรือว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูพลังงานนะคะ energy นะคะในปัจจุบันนะคะของเพื่อนๆชาวธาตุไฟกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ The Empress Queen of Wands King of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles อืม ใบแรกนะคะได้ The Empress นะคะอืมใบเดียวกันในอดีตนะคะแบงค์คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุปัจจุบันเลยเนาะมันรู้สึกเนาะพยายามเหมือนกับดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วแบงค์ก็รู้สึกว่าการที่เพื่อนๆอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะเพื่อนๆก็เลยมาโฟกัสเนาะในเรื่องการงานนะคะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะด้วยพลังงานของ Queen of Wands นะคะอืม แล้วก็ตอนนี้เนาะแบงค์คิดว่าพอเพื่อนๆมาโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เพื่อนๆอาจจะอยู่ในมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ มันมีพลังงานของ King of Wands นะคะ มันมีพลังงานของความเป็นคู่อยู่นะคะ ในในช่วงนี้เนาะนะคะ บางท่านอาจจะได้พบ ใครคนหนึ่งนะคะ ใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะนะคะ เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันนะคะ เพราะมันมีลักษณะของความเป็นไพ่คู่อยู่นะคะ คิงกับควีนเนาะ คือคนที่มันเหมือนมันคลิกกันนะคะ ซึ่งแบงค์คิดว่าอาจจะเป็นในลักษณะของเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานเหมือนกันนะคะ บ้างานลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความอาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันเนาะ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ คนนี้ที่เหมือนเพื่อนๆอาจจะพบเจออยู่เนาะในตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใบสุดท้ายนะคะ เป็นพลังงานของหกเหรียญนะคะ พลังงานของหกเหรียญนะคะ อืม ถ้าเป็นในเรื่อง ถ้าเป็นตัวบุคคลเนาะ อย่างเงี้ย เพื่อนๆช่วงนี้อาจจะเป็นเอ่อ เป็นเพื่อนๆจะมีอยู่ในช่วงที่มีการช่วยเหลือคนอื่นอยู่นะคะ ในช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ ใครคนหนึ่งที่เพื่อนๆอาจ อาจจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วก็ได้เนาะ ที่แบงค์บอกมันมีพลังงานของควีนกับคิงอะ ศึก เอ่อ ศึกษากันอยู่ มันอาจจะมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมีการให้แล้วก็การรับที่อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะมีการให้หรือรับที่ชัดเจนก็ได้ ถ้าเกิดมองลักษณะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นธาตุเดียวกันนะ เป็นธาตุไฟ อืม ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็อาจจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันก็ได้ ก็สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งอาจจะมีการให้รับที่ชัดเจนหรือเออเท่าเทียม ขอโทษค่ะ เท่าเทียมหรือไม่เท่าเทียมก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าคนนะคะที่จะเข้ามานะคะ มีอิทธิพลเนาะกับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เขาเป็นใครนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ นิสัยเขานะคะ อืม Knight of Pentacles เป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็เป็นชาวธาตุไฟกันเองนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อ๋อ แล้วก็ยังเป็นชาวธาตุดินอยู่นะคะ อืม สำหรับคนที่เข้ามามี อิทธิพลกับเพื่อนๆชาวธาตุไฟในช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่คนแรกก่อนนะคะ เป็นคนที่อาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเพื่อนๆนะคะ เอ่อ เป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆ แล้วก็แบบอาจจะไม่ค่อย take action อะไรเนาะ สมมุติถ้าเกิดว่าเขาได้เริ่มมีความเหมือนเพื่อนๆได้ศึกษาเริ่มคุยกันอะไรพวกนี้ เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมความมันกับเขาคนนี้มันพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ช้า มันด้วยมันเป็นลักษณะของเขาอะค่ะ ด้วยพลังงานของเหรียญ เหรียญมันจะเป็นลักษณะการพัฒนาความสัมพันธ์แบบอาจจะเป็นลักษณะของความค่อยเป็นค่อยไป แล้วด้วยตัวเขาเป็นชาวธาตุดินนะคะ เขาจะเป็นคนแบบคิดเยอะนะคะ คิดมากนะคะ แบบเออคิดคิดคิดมากๆอะ คิดไปคิดมาคิดตลอดนะคะ ว่าว่าจะวางแผน อาจจะกำลังวางแผนเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะคะอืมสำหรับอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นไปได้เพื่อนๆอาจจะพบเจอกับชาวธาตุน้ำนะคะ เอ่อ คนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุเอ่อมากกว่าเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้ก็เนื่องจากพลังงานของคิงถือถ้วยเนาะ ก็จะเป็นคนที่นิ่งเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นคนไม่ค่อยแสดงออก แต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเออเราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นใจนะคะ แล้วแบงค์คิดว่าอืมบางท่านเนาะ เอ่อคนที่มามีอิทธิพลเหล่านี้ค่ะ อาจจะได้มีการเริ่มนะคะ มาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วก็ได้ด้วยพลังงานของ Ace of Wands เนาะนะคะ แต่สำหรับใบสุดท้ายเนาะหกเหรียญนะคะ เขาพลังงานของคนที่เข้ามามีอิทธิพลของเพื่อนคือหกเหรียญเหมือนกัน ตัวเพื่อนๆในปัจจุบันก็มีมีหกเหรียญนะคะ แบงก์ก็มองในลักษณะของมันอาจจะเป็นไปได้จริงๆนะว่ามันในความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีในเรื่องของการให้นะคะ แล้วก็การรับนะคะ ที่มันอาจจะอืมให้และรับไม่เท่ากัน อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้มากกว่านะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ่อไม่ไม่ไม่ค่อยทุ่มเทมากนักเท่าที่ควรนะคะ งั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูนะคะ แนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ชาวชาวโสดธาตุไฟนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร <coughs> Two of Cups อืม Six of Pentacles นะคะ อ่า The Devil นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ อืม หกเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะหกเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว อืมแบงค์มองว่า อืมแบงค์มองเป็นสองกรณีเนาะนะคะ มีมีสองถ้วยขึ้นมาด้วย แบงค์มองเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือว่า กรณีแรกนะคะ ในกรณีที่ทั้งคู่เนาะอาจจะมีการเริ่มต้นความรัก มีการสานสัมพันธ์กันนะคะ เรียนรู้กันเนาะนะคะ กับคนที่มามีอิทธิพลหรืออะไรพวกนี้นะคะ ถ้าความรักความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะที่มันมีความเท่าเทียมกัน อืมเท่าเทียมกันแบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่าเออคนคนนี้เหมือนเป็นเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะ เพราะมันอาจจะแบบมันสามารถเข้ากันได้ดีเนาะรู้สึกว่าเออคนคนนี้ดีเออเหมือนเรารู้สึก happy มีความสุขนะคะ มีความสมหวังในความรักนะคะ แต่ว่าประเด็นที่สองที่แบงค์มองถ้ากรณีที่ความรักความสัมพันธ์มันไม่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ ให้มีการให้กับรับไม่เท่าเทียมกัน มันก็อาจจะทำให้มีคนที่รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนถูก เหมือนถูกทอดทิ้งหรือมีความน้อยใจอะค่ะว่าเหมือนว่าเราพยายามทุ่มเทให้ไปแต่ว่าเขาอะไม่ไม่สนไม่สนใจหรือว่าเขาคนนั้นไปสนใจเรื่องอื่นอย่างเงี้ยค่ะเอออาจจะมีคนรู้สึกน้อยใจแล้วก็อาจจะกลายเป็นว่าเขาอาจจะเสียใจหรือในความความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่เท่าเทียมกันสถานการณ์นี้ก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเลือกเดินออกไปจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะแต่แบงค์รู้สึกว่าเอ่อแม้มันจะเป็นสถานการณ์ที่มัน มันไม่ไม่ค่อยสมหวังหรือมีความน้อยใจมีการให้รับไม่เท่าเทียมกันแต่แบงค์รู้สึกว่ามันจะตัดกันไม่ขาดอะค่ะด้วยพลังงานของ The Devil เนาะมันยังมีโซ่คล้องทั้งสองคนอยู่เลยแบงค์รู้สึกว่าทั้งสองคนนะรักกันแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาน่ะเรื่องนี้นะคะเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอืมเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู นะคะว่าไพ่ Oracle นะคะอยากจะมาแนะนำอะไรบ้างนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ Embrace นะคะ Embrace คือการโอบกอดนะคะ อืมไพ่น่าจะอยากมาบอกว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเหมือน ขออภัยค่ะ <coughs> เหมือนเพื่อนๆนะคะกำลังเป็นช่วงเวลาเนาะที่เพื่อนๆนะคะกำลังได้ค้นพบนะคะ missing piece คือชิ้นส่วนอะไรบางอย่างนะคะที่มันหายไปนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะคะว่า ดี วาย อยากจะบอกอะไร อืม Losing Diamond นะคะ Losing Diamond นะคะ จะหมายถึงแบงค์คิดว่าไพ่น่าอยากจะอยากจะมาสื่อสารว่า สมมติถ้าสถานการณ์ที่มันต้องเหมือนมันมีปัญหาอุปสรรค แล้วมันมีใครเดินออกไปอะไรลักษณะเนี้ยนะคะ มันจะมีคนที่มีความรู้สึกว่าเขาได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าในชีวิตเขาอะค่ะไป อืมแล้วนอกจากนี้ ดี วาย ยังมาบอกว่า follow your bliss นะคะ ก็คืออยาก ดี วาย มาแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ สมมติปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ ให้พยายามปล่อยวางปัญหานั้นก่อน แล้วก็พยายามทำอะไรให้ไปทำอะไรที่เรามีความสุขก่อนนะคะ คือปล่อยเวลาให้มันผ่านไปก่อน พอเวลาเราทำอะไรที่มีความสุขแล้วอะค่ะ พอเรามองย้อนกลับมาปัญหานั้นนะคะ เหมือนความแรงของปัญหาความหนักหน่วงของปัญหา มันจะลดลงไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถปล่อยวางมันไปได้แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่า Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรอีก อืม Unconditional Love นะคะ แบงค์รู้สึกว่าเพื่อนเอ่อขอโทษค่ะไพ่อยากจะมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในในตอนนี้เนอะกับเพื่อนๆชาวโสดนะคะสำหรับคนที่อาจจะได้มีการเริ่มต้นในความรักแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ ก็คือมันเป็นความรักที่แบบเป็นรักเป็นรักรักแท้รักจริงแบบรักที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ไพ่ยังมาแนะนำเพิ่มเติมว่าให้เพื่อนๆนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ สมมุติถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรนะคะ ที่รู้สึกว่าทำให้เราต้องแบบเเราอาจจะทุ่มเทมากไปนะคะ เราเป็นผู้ให้มากไปนะคะ ก็ให้มองย้อนกลับมานะคะ ให้เราแบบการที่เราเหมือนกับรักตัวเองเนาะเรามันจะทำให้เราเห็นค่าตัวเองมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูกันนะคะ ว่านางฟ้านะคะอยากจะมาแนะนำอะไรนะคะอืม trust ค่ะ ก็ calling นะคะ in your soulmate แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะอืม release your ex นะคะอืม นางฟ้านะคะมาแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะจงเชื่อใจนะคะจงเชื่อใจในคนคนรักเนอะหรือคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยในตอนนี้นะคะก็อย่าหึงอย่าหึงหวงอย่าหวาดระแวงนะคะจงมีความหนักแน่นในจิตใจนะคะแล้วก็นางฟ้ายังมาบอกอีกว่า calling is your soulmate ก็คืออยากอยากให้เพื่อนๆเขามาแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆลองอธิษฐานดูค่ะอธิษฐานหรือว่าสวดมนต์ก็ได้นะคะว่าขอให้คนที่เข้ามา มีอิทธิพลหรือว่าเข้ามาใน ในความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะให้เป็นคนที่เป็นคนที่เป็นรักแท้นะคะเป็นคู่แท้แล้วก็สามารถพัฒนาเนอะความรักนะคะให้เติบโตไปได้นะคะแล้วก็นางฟ้ายังมาบอกอีกว่าให้ release your ex นะคะก็คือให้เคลียร์พลังงานลบๆนะคะออกจากจิตใจนะคะให้ดึงดูดแต่พลังงานบวกๆเข้ามานะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ ไพ่ Oracle นะคะให้ข้อคิดนะคะกับเพื่อนๆชาวโสดธาตุไฟนะคะ ข้อแรกนะคะข้อคิดข้อแรกทั้งหมดที่เรามีนะคะคือปัจจุบันนะขณะเท่านั้นนะคะพยายามให้มองที่ปัจจุบันนะคะมันไม่ได้มีไว้สำหรับเธอนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าต่างๆให้ปล่อยวางนะคะแล้วก็ข้อคิดสุดท้ายนะคะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ โอเคค่ะทั้งหมดนะคะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวโสดธาตุไฟนะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแบงก์ก็ขอขอบขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์ติชมแบงค์เข้ามานะคะก็ขออวยพรนะคะให้เพื่อนมีความสุขมากๆสมหวังในความรักแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณมากค่ะ